อ๋อมันจะมีคำว่าเหมือนผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ อ่ะแต่ไม่ใช่รั้วคนอื่นนะคือเป็นรั้ว แต่เป็นแบบ
<laughs> รั้วคนอื่นก็แอบหยิบเหมือนกัน สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Chefs of Liberty Season 2 นะคะ รายการที่จะชวนทุกคนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะคะ ผ่านมุมมองทางวัฒนธรรม สังคม และก็การเมืองนะคะ วันนี้ค่ะจะไปคุยกันเรื่องของ Home Cooking หรือว่าการทำอาหารทานเองที่บ้านนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณม็อบอรุณวตีรัตนธานีนะคะ สวัสดีม็อบอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว พูดชื่อเราผิดอีกแล้ว
<laughs>
เอาใหม่
รัตนธารี วันนี้อยู่กับคุณม็อบอรุณวตีรัตนธารีค่ะ สวัสดีค่ะคุณม็อบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณม็อบวันนี้เนี่ยก็อยากจะชวนคุยในฐานะที่ม็อบก็เป็นคนที่แบบทำอาหารทานเองที่บ้านตลอดเนาะ home cooking ม็อบเห็นอะไรความเปลี่ยนแปลงของคนเมืองโดยเฉพาะตอนที่มีโรคระบาดมีโควิดคนก็หันมาทำอาหารกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทุกคนก็แบบเฮ้ยอย่างน้อยก็เจียวไข่เป็นแล้วอ่ะมีหม้อทอดแล้วอะไรเงี้ยทุกคนแบบปี
ใช่ ทุกคนก็คือเข้าไปอยู่ในสมาคมเราจะผอมด้วยเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมัน
เออ เออใช่ใช่ด้วยความที่เออมันต้องอยู่บ้านนานแล้วไม่รู้จะอยู่ถึงอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ใช่
เออ ก็เห็น
คือตอนนี้คนก็หันมาทำอาหารที่บ้านมากขึ้น แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นก็คือเริ่มผลิตอาหารทานเอง
<laughs>
อย่างเราก็คืออันนี้นะคะ จากที่ไม่เคยปลูกเลยในชีวิตนี้ก็ปลูกขึ้นเหมือนกันนะว่าไม่ได้
อ่า อันนี้เมื่อไหร่ได้กินคะเนี่ย
<laughs> อันนี้คือพริกกับโหระพามั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่า
ก็ดีใจภูมิใจกับผลงานมาก
อ่า จริงๆมันมีคนที่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบในไทม์ไลน์ในหน้า feed เยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเขาแบบทำเขาจัดแปลงที่แบบเป็นดาดฟ้าคอนโดให้เป็นสวนผักอะไรเงี้ยแต่อาจารย์ก็ต้องพูดว่าเขามีต้นทุนเรื่องเขามีที่ที่แบบเหมาะสมใช่ป่ะแต่เราจะเห็นว่าเฮ้ยแนวคิดเรื่องการสร้างอาหารมันแบบ
อืม
มันขึ้นมาให้เห็นบนหน้า feed คนที่ไม่คิดว่าเขาจะทำก็ทำมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างกอหญ้าไม่คิดว่าเอ้ย
ใช่ เอามาตั้งดีกว่าเดี๋ยวคนไม่รู้ว่าปลูกต้นไม้ขึ้นนะจ๊ะเออ
เออใช่ไหมต่อให้ไม่สามารถแบบเอ้ยเป็นอาหารได้ทุกมื้อแต่อย่างน้อยมันก็แบบ
เข้าฉากน้องเข้าฉาก
เรารู้แล้วอะว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยกินได้ผักอันเนี้ยกินได้เราปลูกมันได้นะอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องความมั่นคงทางใจนิดนึงเหมือนกันนะ
อือหือ อืม
เออ
ซึ่งแบบทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นมันน่าจะเกิดมาจากคนเริ่มรู้แล้วว่าความไม่มั่นคงทางอาหารมันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เนาะโดยเฉพาะตอนที่มีโรคระบาด
ใช่มันเรารู้สึกว่าแบบพอเกิดโรคระบาดใช่ป่ะแล้วแบบเราต้องพึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตกันเยอะมากแล้วแบบบางทีมัน shortage อะคือไปถึงแล้วมันไม่มีของให้เราซื้อแล้วอะไรเงี้ยหรือแบบอย่างในอเมริกามันจะมีช่วงปีที่แล้วอะที่แบบเนื้อสัตว์ขาดตลาดเพราะว่าโรงงานเนื้อสัตว์อะมันผูกขาดอยู่แค่3-4เจ้าแล้วมันเป็นคลัสเตอร์อะโรงงานมันก็ปิดใช่ป่ะแล้วคราวนี้
อืม
supply ของเนื้อสัตว์ตามซูเปอร์อะมันก็ shortage ไปเลยอะ แล้วคนก็ไม่มีเนื้อสัตว์จะกินอะร้านอาหารเล็กๆ SME อะก็ไม่สามารถหาเนื้อสัตว์มาทำขายเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วอะมันเปราะบางมากเลยนะมันไม่ใช่แบบเอ้ยมีเงินแล้วกำเงินไปซื้อที่ซูเปอร์ได้ตลอดเวลา
อืม
พอตอนนี้อเมริกาเริ่มพ้นวิกฤตใช่ป่ะคนมันก็เริ่มหันมาตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ยเราต้องแบบสร้าง foundation หรือพื้นฐานเรื่องอาหารของสังคมให้แข็งแรงมากขึ้นกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยอย่างในโอเรกอนน่ะเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยหาแนวคิดที่แบบสร้างอาหารที่เหมาะสมกับคนเมือง มาเริ่มต้นกัน มากขึ้นอะไรเงี้ยเช่นแบบ
อืม
forest garden หรือแบบเรื่อง foraging food เรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยมันเป็นแนวคิดที่มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้มันกลายมาอยู่ในสปอตไลท์มากขึ้นแล้วว่าบ้านเราอะ
อืม
แนวคิดอะไรทำนองเนี้ยมันอยู่ในองค์ความรู้ของคนไทยอยู่แล้วโดยที่แบบเราไม่ต้องไปเอาของฝรั่งมาเลยอะจริงๆแล้วนะ
อืม จริงๆก็ต้องบอกว่าคือก่อนจะมีโควิดอ่ะมันก็เริ่มมีความสนใจเรื่องปลูกผักทานเองที่บ้านทำเป็นสวนเล็กๆในระเบียงอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีโรคระบาดบอกว่ามันเป็นเทรนด์ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วไหมเรื่องของการปลูกผักทานเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เราว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่มันจะไม่เร็วขนาดนี้อะเรื่อง sustainability เรื่องอาหารเรื่อง food security อะไรเงี้ยก็ไม่ได้จะเป็นความคิดที่จะมาอยู่ในกระแสหลัก ได้เร็วขนาดนี้หรอกถ้าไม่มีเรื่องโควิดเข้ามาอะไรเงี้ยอย่างเราอะสนใจเรื่องนี้มานานอะเพื่อนรอบตัวก็มีไม่กี่คนอะไรเงี้ยใช่ป่ะกลายเป็นว่าเฮ้ยทุกคนแบบเฮ้ยเห็นในหน้าฟีดทุกคนหันมาสนใจเรื่องนี้ปลูกผักโชว์ใน IG อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เกษตร IG อะไรเงี้ย
อันนี้ไม่เป็นชั้นใครนะ
เออมันเห็นอะไรอย่างนี้คือเยอะขึ้นโดยที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรเงี้ย
เออสมัยก่อนม็อบอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นชนกลุ่มน้อยที่ดูแบบ
ดูคลิปอะไร เออเออ
ปลูกอาหารทานเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จะแบบดูเป็นแบบคนที่แบบไม่อยู่ในกระแสหลักอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้พอมันเป็นเทรนด์เนี่ยคนรุ่นใหม่ก็มีความพยายามที่จะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์เนาะก็เป็นแต่ว่าคำถามที่ตามมาก็คือว่าเฮ้ยการที่คุณจะมีพื้นที่ปลูกการที่คุณจะเป็นเกษตร IG ได้อะนอกเหนือจากคุณจะต้องใส่ชุดชิคๆแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีที่ดินด้วยนะเพราะว่าที่ดินเนี่ยคือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นเกษตรได้อย่างแบบ
เออ
happy
อันนี้คือเห็นด้วยว่าทุกคนต้องแบบมีต้นทุนประมาณนึงก่อนอะต่อให้ไม่มีที่ดินคุณก็ต้องมีเวลาใช่ป่ะที่จะแบบ
อืม
ดูแลพืชผักของคุณหรือแบบมีเวลาทำอาหารกินเองแต่ด้วยความที่พอแบบ work from home อะมันมีเวลาไงเราก็เลยเห็นมากขึ้นเราว่าด้วยความที่ต้นทุนเวลามีมากขึ้นเนี่ยเราสามารถปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆหรือทำอาหารเล็กๆน้อยๆกินได้มากขึ้นแต่ถามว่าโหยปลูกเป็นแปลงแบบว่าเป็นสวนอะไรเงี้ย
อืม
อันนั้นน่ะเราว่าก็ต้องมีต้นทุนที่มากกว่านั้นแต่ว่าถามว่าในเมืองทำได้มากขนาดนั้นไหมก็คงยังแต่ว่ามันมีแนวความคิดที่เป็นทางเลือกที่ทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเช่นการ foraging food มันเป็นแนวคิดเรื่องการเก็บอาหารริมทางกิน
อืม
คือเราอ่ะชอบสังเกตว่าอะไรกินได้บ้างระหว่างทางเว้ยคือแนวคิดเนี้ยมันบูมมากในสแกนดิเนเวียเพราะว่ารัฐบาลอ่ะเขา
อืม
support ในการเอาพวกพืชกินได้ปลูกตามแหล่งชุมชนที่เป็นที่สาธารณะอ่ะแล้วให้คนอ่ะพาลูกหลานไปเก็บกินเพื่อเป็นแบบการสร้างองค์ความรู้เรื่องอาหาร
อืม
จริงๆแล้วอ่ะที่ประเทศเราอ่ะต่างจังหวัดก็เป็นแบบนี้เวลาคือเราเป็นคนขอนแก่นใช่ไหมตอนเด็กๆอ่ะเวลาเดินไปไหนอ่ะมันจะแบบ
อืม
ญาติญาติที่เป็นผู้ใหญ่เงี้ยเขา
อ๋อมันจะมีคำว่าเหมือนผักสวนครัวรั้วกินได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ อ่ะแต่ไม่ใช่รั้วคนอื่นนะคือเป็นรั้ว แต่เป็นแบบ
<laughs> รั้วคนอื่นก็แอบหยิบเหมือนกัน
เออก็ขอได้ก็ขอได้แต่แบบเหมือนจะเป็นข้างทางที่มันจะมีผักอะไรที่แบบเฮ้ยเราไม่คิดว่ามันจะกินได้มันก็กินได้ในกรุงเทพมีผักแบบเนี้ยเยอะมากช่วงเนี้ยที่แบบ
ต่างจังหวัด
unskilled labor คือคนที่แบบตกงานอย่างฉับพลันแล้วก็กลายเป็นคนต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพอ่ะ
อืม
เขาเขารู้ว่าอะไรกินได้มากกว่าเราเยอะเลยอ่ะเช่นแบบเขาเดินไปข้างๆเขารู้ว่าเฮ้ยเนี่ยต้นสโหน่นะอันนี้
อืมใช่ใช่ กฐินสโหนอะไรอย่างเงี้ยหยิบมาทานทำขนมอืม
ใช่ เราว่าเรื่ององค์ความรู้เรื่อง food literacy อ่ะจะเป็นต้นทุนสำคัญพอๆกับเรื่องที่ดินหรือเรื่อง ต้นทุนอื่นๆที่เราจะใช้ในการสร้างอาหารต่อไปในยุคหลังโควิดอ่ะ
อืม นี้แบบเราฟังแล้วเราแชร์สองประเด็นเนาะก็คืออันแรกเนี่ยเราอะรู้สึกว่า อย่างในกรุงเทพละกันกทมอะจะชอบปลูกอะไรที่แบบเน้นความสวยงามหรือว่าอย่างเช่นซุ้มดอกไม้ต่างๆที่ก็จะเอาดอกไม้มาตั้งเวลามีงานมันก็จะสวยนะในตอนแรกๆใช่ไหมเฮ้ยถ้าสมมติเราลองอาจจะเปลี่ยนว่าต้นไม้ที่อยู่ริมทางมันสามารถเป็นต้นที่เป็นต้นมะม่วงได้ไหมมีอาหารหรืออาจจะเป็นผักสวนครัวที่เอามาปลูกแล้วคนเดินไปสามารถเก็บกินได้อะไรเงี้ยแล้วก็ประเด็นที่สองคือด้วยความที่เป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดอะเราจะรู้สึกว่ากรุงเทพอะคือมลพิษทั้งนั้นเลยการที่แบบเดินไปอยู่ดีๆจะไปเก็บอะไรข้างทางมากินอะเราไม่รู้ว่าแล้วมันจะทานได้หรอมันสะอาดจริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รวมถึงว่าเฮ้ยจะมีคนแบบเดินมาแล้วอาจจะไม่สะอาดมีการแบบมาฉี่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเก็บมาเราจะทานได้ไหมคือมันเป็นความแบบไม่ไว้วางใจเมืองเลยอะในฐานะที่แบบเป็นคนกรุงเทพอะ
อืมใช่ เออ อ่าใช่ อืม เออจริงมันต้องอยู่ที่ policy ด้วยว่าแบบเฮ้ยปลูกแล้วอะคุณอนุญาตให้คนมาเก็บกินได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเทศกิจมาจับนะอะไรเงี้ยคือมันต้องไปด้วยกันทั้งหมดอ่ะเออแล้วก็ที่จริงอ่ะที่เชียงใหม่อ่ะจะมีเขาเป็น
อืม
NGO เนาะคือเขาทำเรื่องสวนผักคนเมือง คือเขาได้ที่ดินจากเอกชนนั่นแหละเป็นที่ดินที่เอกชนไม่ได้ใช้อะในเมืองเชียงใหม่เลยนะเขาก็เอาพืชพันธุ์อ่ะพวกพืชต่างๆมาปลูกเพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของคนที่แบบเปราะบาง
อืม
เฮ้ยเขาก็ทำแล้วมันก็ work อยู่นะคือรัฐต้องมาจับมือกับเอกชนแล้วก็ NGO ด้วยต้องไปด้วยกันอะรัฐก็ต้องให้
อืม
policy ที่โอเคเฮ้ยให้คนแบบมั่นใจว่าไปเก็บแล้วจะไม่โดนจับนะอะไรเงี้ย
อืม
เออมันต้องไปด้วยกัน
เอออันนี้ก็จริงจริงๆอ่ะการเก็บมากินได้อย่างหนึ่งมันก็มีประโยชน์แต่ว่าการที่เก็บมาแล้วอ่ะการที่คุณจะต้องมีครัวมันเคยมีคนมาตั้งกระทู้ใช่ไหมมอบว่าแบบเนี่ยคุณรู้ไหมว่าการที่คุณทำอาหารกินเองได้อ่ะเป็น
อืมอืม
privilege นะ
แบบมันก็คิดลึกไปหน่อยอะคือมัน <laughs> คิดว่าการทำอาหารเป็นเรื่องซับซ้อนเกินไปอะถ้าสมมติคุณตีความการทำอาหารให้มันซับซ้อนอะมันก็ซับซ้อนแต่จริงๆอะมันเรียบง่ายกว่านั้นอะเป็นนักศึกษาเพื่อนๆที่อยู่หออะ ก็มีวิธีการมากมายที่พยายามจะทำอาหารกินเองในหอพักอะโดยคือหุงข้าวด้วยสุกี้ต้มมาม่าทุกอย่างทำแบบผ่านหม้อหุงข้าวอะการทำอาหารกินเองของเราคือรู้ว่าทำยังไงให้สิ่งนั้นน่ะสามารถกินได้อะไรเงี้ย
อืม เออทำสุกี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
เพราะว่าในกรุงเทพเหรอจริงๆก็เห็นความพยายามอย่างสวนผักคนเมืองหรือกลุ่มนักกิจกรรมด้านอาหารหลายๆที่ก็พยายามผลักดันอยู่นะให้คนสามารถสร้างอาหารกินเองเล็กๆน้อยๆก็ยังดีอะมีแบบคอนโดอะไรเงี้ยอย่างรายการเชฟป้อมอะครัวชั้นสูงอะคอนเซปต์ของรายการแบบเล่นคำไงใครเคยดูเออเขาก็จะแบบหา
อืม อ่า
trick ที่คนอยู่ในคอนโดทำอาหารกินได้ไม่ยากมากอะไรเงี้ยคนมี
เออเดี๋ยวเอาไปเขียนแคปชั่นบ้างครัวชั้นสูง
เออคือมีคนพยายามผลักดันเรื่องการสร้างอาหารการทำอาหารอยู่แล้วและคิดว่ามันก็จะแบบไปเร็วขึ้นด้วยความที่มันอยู่ในภาวะวิกฤตที่แบบกดดันใช่ป่ะแต่ปัญหาหลักหลังจากนี้คือความเปราะบางของเศรษฐกิจเนี่ยแหละที่จะทำให้คนเครียดแล้วก็แบบไม่มีเวลาที่จะมา concern เรื่องนี้คือมันก็ต้องไปด้วยกันด้วยความที่ทุกคนต้องผลักดันไปพร้อมๆกันนะรัฐก็ต้องเข้ามาช่วยเรื่องการปรับโครงสร้างอาหารมากขึ้นด้วยแบบคุณภาพอาหารรอบตัวถ้าคนทำอาหารกินเองคุณสามารถเลือกอาหาร รอบตัวที่ปลอดภัยในราคาที่ถูกลงได้ยังไงในถ้ารายได้ลดลงคุณจะแบบ
อืม
downgrade คุณภาพของวัตถุดิบลงหรือเปล่าหรือคุณรัฐจะ subsidize เรื่องวัตถุดิบปลอดภัยให้ดีขึ้นสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้มีเงินมากขนาดนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย
ก็หวังว่าเราน่าจะได้เห็นเนาะเรื่องของการสร้างอาหารทานเองแล้วก็รัฐอาจจะเข้ามามีส่วนในการที่จะช่วยทำยังไงก็ได้ให้คนเนี่ยสามารถที่จะสนใจ เรื่องของการสร้างอาหารมากขึ้นรวมทั้งอาจจะแบบสร้างความเป็นไปได้ในการที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงการสร้างอาหารเองซึ่งก็ต้องยอมรับแหละว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีแรงมีเวลามีพื้นที่ในการที่จะทำอาหารทานได้แต่ว่าอย่างพวกเราทั่วไปก็อาจจะเริ่มได้ง่ายๆเนาะอย่างเราอยู่คอนโดก็เนี่ยลองปลูกให้เห็นแล้วเนาะค่ะแล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรเนาะใครปลูกอาหารทานเองก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้
อืม
Home Cooking เกิดขึ้นได้จริงๆหลังจากที่มีวิกฤตโควิด -19 นะคะก็สามารถแบ่งปันแชร์กันเข้ามาได้เนาะแล้วก็ใครอยากจะให้เรามาคุยเรื่องมิติไหนของอาหารอีกก็สามารถบอกกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ Chef of Liberty ก็ลาไปแล้วนะคะก็ยากับม็อบลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ ลาไปด้วยน้องต้นไม้ ม็อบดูออกไหม
อันเนี้ยโหระพา
อ๋อเออแต่มันเหมือนเป็นโหระพานอกปะ
อันเนี้ย ใช่ basil อ่ะเพราะใบมันดูแบบเป็นใบ basil